สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี เซียนอีสานทุกท่านครับผม วันนี้ก็มีอย่างไรเมนูง่ายๆพี่น้องเลย ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งเซกุ้งเส้นครับผมเบิ้งน้ำกันครับผม นี่ครับ กุ้งพยายาม รอบยามไส้สิ่งมา โอ้ตัวนี้ก็ยังแสงแสะแสงแสะอยู่พี่น้อง เบิ่งไง มาลุงเขียวสิก้อยกุ้งเต้นบ่ตำบ่หยังหรอกพี่น้อง ก้อยใส่บักนาวบักนั่นแหละพริกผงข้าวคั่วนี่ละเอา เบิ่งน้ำกันครับผม เอาพี่น้องมาเด้ เติมปรุงก่อน ว้าย สดๆเต็งดงดงอยู่ดิ คนคน อย่าเต้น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 มันสิน้ำเก็บกินเอาคือ เขาว่าติฮะนี่พูดน่ะ อ้ายเต้นลงเด้งเด้งอยู่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกลงไปโอ้ดีกว่าตาคนตัวเนี่ย ใส่พริกลงไป ผงชูรสลงไป ผงแสบผงนัว เกลือนิดนิด น้ำปลาหน่อยหน่อย อย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้นโอ้ สิเข้มก่อน ส่งพี่น้องบาดนี้ โอ้ยโอ้โห เสียดายพี่น้อง นี่รอบนึงก่อน นี่เป็นนอก มันนี่บดสมเอาหน่วยไม้มากันอ่ะ มันนี่น้ำแตกพักผสมดี ดูอ่ะโอ้น้ำหลายด้วยเนี่ย น้ำหลาย อ่ะบัดนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเลย เต็มลงลงเลย ลงของกินตัว กุ้งเต้นกุ้งเต้น พี่น้อง กินละ น่ากินครับผม อืมเต้นกันมาผีเขาตาผมด้วยนะเต้นลงลงลงอยู่พี่น้องเลย อืม มามามาก้อยกุ้ง สดๆเต้นลงลงอยู่ อืม เต้น อืมเต้นเต้นโอ้ น้ำคุบกิน <laughs> อืมอืม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องเลย ดิด อีกดียังก็ตาย <laughs> มามาพี่น้องมา อืมอืม อืมอืม อืม มาพี่น้องมา หอมกันครับผม